น็อต รีบทำงานส่งเจ้านายทำงานจนลืมว่าตัวเองอยากทำอะไร
ส่งงานแล้วเว้ย
แบบนี้เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงขาลงของชีวิตทรุดโทรมทั้งกายทั้งใจ อือหือหุ่นเสียมาเลยใส่สร้อยทองแหวนนี่เต็มมือเลย
ฮ่าทำไมชีวิตมันเศร้าอย่างนี้เนี่ย
อย่างนี้ต้องไปกินเสริมดวงให้ชีวิตดีแบบคนที่แย่งแฟน
แล้วที่ไหนอะ
ที่บ้านยางเป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนนานเขาว่าไปกินของอร่อยที่นั่นแล้วดวงจะดี
ฮัลโหลครับเจ้านายผมขอลางานสักสองสามวันนะครับ
เอารีบเลย สถานการณ์ชีวิตแย่อย่างเงี้ยต้องรีบไปกินเลย สุกี้ยูนนาน สุกี้ยูนนานมีวัตถุดิบทั้งหมดเก้าชั้นได้แก่ผักกาดเขียวไก่ดำเผือกหน่อไม้แห้งฟองเต้าหู้แฮมยูนนานหมูชุบแป้งทอดลูกชิ้นปั้นและไข่ม้วนกินแล้วจะก้าวหน้าเข้าใจตรงกันนะ จัดหนักไปเลย เออเฮ้อมาอย่างไว
สี่จี ยังช้ากว่านั้นเนี่ย
ถ้าเดินรอบๆหมู่บ้านยาง ก็จะได้เห็นหมู่บ้านแบบชาวจีนยูนนานและบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงาม ร่างกายผ่ายผอมแบบเนี้ยกลัวจะอยู่ได้ไม่นาน ต้องกินข้าวซอยปาปาเซเชื่อกันว่ายิ่งดูดเส้นให้ยาวอายุก็จะยาวพอได้กินของอร่อยทำให้อารมณ์ดีสุขภาพชีวิตก็ดีขึ้นหลังจากที่อายุยืนแล้วต้องกินให้มีสง่าราศีด้วย กินขนมเปี๊ยะแล้วความพรั่งพร้อมสมบูรณ์จะบังเกิด
กินของดี หน้าตาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ภายในหมู่บ้านมีพิพิธภัณฑ์ที่เก็บเรื่องราวของชาวจีนยูนนานตั้งแต่ย้ายมาจนถึงปัจจุบัน ที่นี่จะโดดเด่นในด้านความเก่าแก่ของศิลปะวัฒนธรรมแบบจีนยูนนาน หลังจากที่ผิดหวังเรื่องความรักต้องนี่เลยข้าวซอยตัดเชื่อกันว่าเป็นตัวแทนของความรัก กินและดวงความรักจะดีขึ้น เฮ้อของเขาดีจริงๆ
สงสัยงานนี้ต้องออกแบบหัวใจ
การได้กินเกี๊ยวเชื่อกันว่าจะมีความโชคดีเข้ามาในชีวิต
ฮะ อะไรนะ ตั๋วฟรีไปญี่ปุ่น อืม
เอออุ้ยอุ้ยร้อน ก่อนจะกลับนี่พลาดไม่ได้เลย บนศาลเจ้าเพราะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน การมาที่นี่ทำให้น็อตคิดว่าได้กินอาหารอร่อย มีความสิริมงคล แล้วสิ่งดีๆก็เข้ามาในชีวิต และยังเห็นภาพบรรยากาศความสวยงามของวัฒนธรรมดั้งเดิมชาวจีนยูนนาน ที่หมู่บ้านยางน็อตรู้สึกว่าคุ้มค่าเมื่อได้มาเที่ยวที่นี่